เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมในช่วงค่ำๆนี่เนาะนะครับเฮากาซีมาพอกันในคลิปหนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเฮากาซีนะครับเนาะมาเบิ่งเลขหลักร้อยนะครับเนาะมาเบิ่งเลขหลักร้อยบนนะครับสำหรับหลักร้อยของเฮานะครับเนาะนะครับผมเฮากาซีใส่สูตรเก่านะครับสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับสูตรเก่าสูตรเดิม นะครับ คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับสูตรที่เฮาใส่เป็นประจำก็คือเป็นสูตรหลักนะครับเป็นสูตรหลักคือตัวนี้นะครับเนาะสำหรับหลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมนะครับแล้วก็นะครับมันเดินมาแบบนี้นะครับเนาะเดินมานะครับเนาะ นะครับมันก็มีสะดุดอยู่งวดหนึ่งก็คือ453นี่ครับสะดุดนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับงวด478นี่ก็สะดุดนะครับเนาะ4ไม่มานะครับ4ไม่มีแต่ว่าเลขของเขามันมี5ตัวนะครับ90123เนาะเขาได้เติมไปอีกตัวหนึ่งนะครับเติมไปอีกตัวหนึ่งเป็น6ตัวมันก็สิเลขมันก็สิได้4นะครับเนาะนะครับเพราะว่ามันเลี่ยงแต้มไปเลยนะครับ3แล้วก็4 4ก็มาหลักร้อยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเนาะก็ได้3 4 5 6 7นะครับเขาเติมไปอีกตัวนึงเป็น8นะครับเนาะ3 4 5 6 7 8แล้วเลขก็ออก8 1 2 8ตัวนี้ตำแหน่งเดียวกันนี้ก็มานะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะเท่ากับ ได้8นะครับ8 9 0 1 2นะครับเติมไปอีกตัวนึงเป็น3นะครับได้8 9 0 1 2 3นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับเติมไปอีก1ตัวนะครับเนาะนะครับผมก็สิไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้ววันที่นี้มันก็สิได้ไปที่หน่วย8 9 0 1 2 3นะครับในสูตรนี้เลยนี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าในงวดนี้เขาล่องเติมเบิงนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี้ก็มาเลยนะครับตัวที่เขาเพิ่มเข้าไปเนาะนะครับเป็นเลข8นะครับเนาะนะครับ ในตัวนี้นะครับบานที่นี่เขาก็สิได้ตัวนี้นะครับเนาะ8 9 0 1 2 3ในงวดนี้นะครับ8 9 0 1 2 3เนาะนะครับได้8 9 0 1 2 3บานที่นี่ นะครับสำหรับสูตรที่เขาออกมาชนนะครับนะ สูตรที่เราเอามาเทียบนะครับเพื่อให้เลขมันหน่อยโตลงนะครับเข้ากับไส้นะครับเนาะเราก็ใช้ในสูตรนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยบนในตัวนี้นะครับ หลักร้อยบนในตัวนะครับสูตรที่3นี่นะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่งสูตรที่3นะครับ เราจะมาดูสูตรที่3นะครับในสูตรที่3นะครับ ในสูตรที่3คือตัวนี้นะครับในหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ ในตัวนี้นะครับมีหลุด1งวดนะครับเลข6ตัวนะครับเป็นเลข6ตัวในสูตรที่3นะครับ มีหลุด1งวดก็คืองวดนี้ครับ6 605นะครับหลุด1งวดนะครับ แล้วก็เดินต่อมาอีกนะครับเดินต่อมาอีกนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่ไปที่เลข8นะ8 1 2 3 4 5นะครับเนาะนะครับ8 1 2 3 4 5นะครับได้ไปที่ เลข8ตัวนี้ไปที่หลักร้อยนะครับเนาะนะครับหลุด1งวดเลยนะครับเนาะสำหรับงวดนี้ได้ตัวนี้ครับ2 5 6 7 8 9นะครับ2 5 6 7 8 9ในตัวนี้นะครับ2 5 6 7 8 9เนาะ2 5 6 7 8 9 2นะครับ5 6 7 8 9นะครับเนาะ นี่นะครับสำหรับสูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2นะครับสูตรอื่นๆนะครับมันกระรุดหลายนะครับเนาะเราก็จะไม่เอานะครับเนาะ แล้ววานที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาเบิ่งสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ ก็คือเป็นเลขมาครบ นะครับเลขมาครบ3ตัวบนนะครับเลขมาครบ3ตัวบนในสูตรที่1นี่แต่ว่ามันเป็นเลขหลายตัวนะครับมันเป็นเลขหลายตัวมันเป็นเลขถึง8ตัวนะครับเป็นเลขถึง8ตัวในตัวนี้นะครับ เป็นเลขถึง8ตัวนะครับ8ตัวเลยนะครับเนาะนะครับเลขมาคนนี้เฮาจะมากไปคือมันเข่าหลักร้อยนะครับ เฮามาร์กสีไว้นี่คือเข่าหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับมาทุกงวดนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมาทุกงวด นะครับหลักร้อยเนาะ8ตัวนะครับเลข8ตัว นะครับงวดล่าสุดนี่มา3ตัวเลย8 1 2เนาะ นะครับ มา3ตัวอันนี้มา4 7นะครับนี่นะครับ เนี่ยงวดนี้นะครับ7ไม่มีนะครับมีแต่4 7ไม่มีแต่8นะครับ4 7ไม่มีมี8 4กับ8นะครับมี4กับ8มีหลักร้อยกับหลักหน่วย นะครับมีงวดนี้นะครับ4เลขตัวนี้7บ่มาก็คือในหลัก10นะครับหลัก10ไม่มาคือตัวนี้นี่ครับเข้าบ่วงนี่คือไม่มานะครับ นะครับนี่ก็งวดนี้ก็บ่มานะครับ8 7 2 7ก็ไม่มานะครับนี่ครับ แต่ว่าหลักร้อยเนี่ยครับเนาะหลักร้อยมันจะมาทุกงวดนะครับ หลักร้อยมันจะมาทุกงวดเลยนะครับเรื่องวันที่นี่เท้าสิมาเบิ่งหลักร้อยนะครับเนาะเฮาก็สิลองจับลองเบิ่งนะครับ3 4 6 7นะครับ3 4 6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 1นะครับหลักร้อยมาทุกงวดเนาะนะครับหลัก10บ่มา2งวดนะครับ3 4 6 7นะครับตัวนี้เนาะ3 4 6 7 8 9 0 1นะครับ ในสูตรนี้เนาะนะครับ8 9 0 1นะครับ3สูตรนะครับ3สูตรก็สูตรหลักนะครับแล้วก็สูตรนี้สูตรที่3นะครับแล้วการเลขมาครบ3ตัวบนของเฮ้านะครับเนาะ ตัวมันก็มีอีกอยู่สูตรหนึ่งที่มันหลุด1งวด หลุด1งวด นะครับก็คือหลักร้อยหลุด1งวดนะครับเนาะหลักร้อยหลุด1งวดก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ ในสูตรที่3นี่นะครับหลุด1งวดเอาเยอะบ่นะครับเนาะนี่ครับเฮ้ามาร์กสีนี่คือมันมาหลักร้อยนะครับ9มาหลักร้อยนี่เลขมาครบ3ตัวบน เข้ามาจับ2ตัวบนนะครับหลักร้อยมา9หลักร้อยมา0มา9มา2มา8มา6มา5มา4นี่นะครับงวด782นี่นะครับ7ไม่มีนะครับไม่มีเลข7หลุด1งวดนะครับแล้วก็งวดต่อมาก็4ก็มาหลักร้อยงวดล่าสุดนี่ก็8มาหลักร้อยนะครับ8 1 2นี่ครับเนาะ8มาหลักร้อย นะครับงวดนี้นะครับประมวลผลแล้ว2 1 2 5 6 7 8 9 0หลุด1งวดเลยนะครับหลุด1งวดมีแผลอยู่แผล1นะครับเนาะนะครับ1 2 5 6 7 8 9 0เอานะครับ1 2 5 6 7 8 9 0ลองเบิ่งนะครับเนาะ1 2 5 6 7 8 9 0เอาบานที่นี่ ลองเบิ่งดูนะครับเนาะ มันจะได้ไปที่ตัวใดนะครับเนาะได้ไปที่ตัวใด เข้าเสียมานับเบิ่งทีละตัวนะครับเนาะถ้าเป็นเลข1นะครับเนาะถ้าเป็นเลข1เลข1มีกี่ตัวเลข1มี1นะครับ มี2มี3เอามี3นะครับเลข1มี3เนาะเลข1นะครับผมมี3นะครับ เลข2นะครับเลข2มี1มี2นะครับมี3นะครับเลข2มี3นะครับ เลข3เลข3มี1นะครับมี2นะครับเลข3มี2 นะครับเลข3มี2เลข4นะครับเลข4เลข4มีเลข4มีตัวเดียวนะครับเลข4มีตัวเดียว เลข4มีตัวเดียวเลยนะครับเลข4มีตัวเดียวนะครับ เลข5นะครับเลข5เลข5มี1นะครับ มี2เลข5มี2มี2นะครับเลข6นะครับเลข6มี1มี2มี3เลข6มี3เลข7นะครับ เลข7มี1มี2มี3นะครับเลข7มี3เลข8นะครับเลข8มี1มี2มี3มี4นะครับ เลข8มี4นะครับ เลข9นะครับมี1มี2มี3มี4เลข9มี4นะครับ เลข0นะครับเลข0มี1มี2มี3เพราะฉะนั้นนะครับเนาะมันก็จะไปที่เดียวนี้ครับ8กับ9นะครับ8กับ9นะครับ8กับ9นะครับตัวที่เด่นนะครับในหลักร้อยนะครับ8กับ9นะครับตัวที่เป็นร่องกับที่มีหลายตัวนะครับ1 2 6 7 0นะครับ1 2 6 7 0นะครับ1 2 3 4 5 6 7โอ้7ตัวนะครับเนาะถ้าจับเอาตัวเด่นก็สิมี2ตัวคือ8กับ9ในหลักร้อยนะครับเนาะในหลักร้อย8กับ9ใน2ตัวนะครับถ้าเขาสิตัดสินนะครับเนาะถ้าเราจะตัดสินนะครับเราจะตัดสินด้วยสูตรนี้ได้หรือไม่ นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะเป็นเลขมาครบ3ตัวบนเขาเอาไปจับเลขมาครบ2ตัวบนเพราะว่ามันเป็นอย่างที่นะครับผมในงวดก่อนนั้นเขาเก่าตัวนี้สูตรนี้ไปจับเลขมาครบ2ตัวบนกับเขา1 2กับสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้นะแต่งวดล่าสุดนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเนาะงวดล่าสุดเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ มันเดินมาบ่มีหลุดนะครับ3ตัวมา3ตัวแต่ว่างวดล่าสุดมันมา2ตัวคือ1กับ2 8ไม่มีนี่ครับเนาะมันมี1กับ2นะ8ไม่มีหลักร้อยไม่มีถ้าหลักร้อยบ่มีนะครับหลุดไปในงวดล่าสุดนี่ ทางงวดนี้นะครับถ้าจับเอาหลักร้อยได้หรือไม่ จับเอาหลักร้อยได้หรือไม่นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเขาจับนะครับเพื่อนๆถ้าเราจับ นี่ครับ0 1 2 4 5 6 9นะครับ0 1 2 4 5 6 9นะครับเนาะนะครับ0 1 2 4 6 9ถ้าเขาจับตัวนี้มาเป็นหลักร้อยนะครับเพราะว่ามันมาทุกงวดเลยด้วยเหตุผลนี่นะครับคือมันมาทุกงวดมันไม่มาเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ครับมันบ่มาเพียงงวดเดียวคืองวดล่าสุดนี่ งวดนี้น่าจะมาอีกได้หรือไม่นะครับเนาะหลักร้อยนะครับเลขทั้งหมดอยู่นี่7ตัวนะครับเนาะเลข7ตัวนะครับถ้าเขาเทียบนะครับเนาะเทียบ0 1 2 0 1 2 4 5 6 9 0 1 2 4 5 6 9เนาะนะครับผมเทียบเลยนะครับ0 1 2นะครับตัวนี้นะครับเนาะ0 1 2 4 5 6 9นะครับเทียบที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 1 2 4 5 6 9นะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เด่นก็จะมี7กับ9 8กับ9นี่ครับ มี8กับ9 2ตัวนี้ นะครับในหลักร้อยมี2ตัวตัวเด่นที่สุดเลยนะครับเนาะ8กับ9ถ้าเอา8กับ9มาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับอยู่ในนี้มันไม่มี8มันก็มีแต่9นะครับ มันมีแต่9 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลักร้อยของเราก็จะไปที่9ตัวเดียวนะครับเนาะ9ตัวเดียวนะครับ9แล้วนะครับเนาะในหลักหน่วยนั้นก็จะเป็น ในหลัก10นะครับหลัก10เป็นเลขคู่นี่ก็เด่นเลขคู่เลขคู่ก็จะเป็นเลข6นะครับเนาะ นะครับเลขคู่ไม่แยกตัวในตัวนี้นะครับเนาะถ้าเขาสิจับเอาตัวนี้เลยนะครับเนาะ นะครับถ้าเทียบชนนะครับเนาะถ้าเทียบชนนี่คือหลัก10นะครับหลัก10ตัวนี้บ่หลุดเลยนะครับเนาะมันเดินยาวมันอาจจะหลุดหรือไม่นะครับเนาะถ้าเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะนี่มาครบ2ตัวบนก็จะเป็น5มี5 9มี9นะครับ7กับ8บ่มี4บ่มีมี5 9 1นะครับ5 9 1นะครับ มี5มี9มี1นะครับเนาะนะครับมี5มี9มี1นะครับแต่ว่าขันเลขคู่มันก็มีอยู่3ตัวนะครับเนาะ นะครับเลขคู่มันก็มีอยู่3ตัวก็คือนะครับ0 6 2 0 6 2เลขคู่นะครับเนาะถ้าสูตรคู่คี่มันได้เลขคู่แต่ว่าถ้าสูตรนี่มันได้เลขคี่นะครับ สูตรหลักได้เลขคี่ นะครับสูตรหลัก10นี่ได้เลขคี่สูตรคู่คี่ได้เลขคู่เอาบาทนี้นะครับถ้าเอาเลขตัวนี้นะครับเลขคู่เนี่ยมันบ่ชนเลยนะครับเนาะ8กับ4เนี่ยมันมีเลขคู่2ตัวคือ8กับ4นะครับ8กับ4ไม่มีอยู่นี่นะครับไม่มีอยู่นี่ นะครับ ในเลขคู่นะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขคู่คี่ ก็นะครับเนาะเลขคู่คี่ของเรานะครับจะหลุดหรือไม่นะครับคู่คี่จะหลุดหรือไม่นะครับเข้าที่จับตามตัวเด่นนะครับเนาะจับตามตัวเด่นนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะในหลัก10นี่5 9 1นะครับ5 9 1ตัวนี้นะครับ5 9 1นะครับเนาะถ้าเป็น591นะครับถ้าเป็นเลขตัวนี้มันก็จะมีเลขถ้าสูตรคู่คี่ก็จะเป็นเลขคู่ตัวนี้เป็นเลขคี่ถ้าเขาสิจับนะครับถ้าจับเป็นเลขคู่คี่ก็จะได้6ได้3ตัวนะครับเนาะ นะครับผมเขาก็ได้จับออกมานะครับเนาะนี่คือชุดเต็มนะครับเนาะนี่คือชุดเต็มจับคู่จับแต้มเราได้18คู่นะครับตัวที่วงสีแดงได้18คู่นะครับที่เขาจับออกมาแล้วก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวที่คู่เด่นนะครับเนาะคู่เด่นนี่ครับเนาะนี่คือหลัก10นี่คือหลักหน่วย นะครับจับออกมาแล้วนะครับ ในตัวนี้นะครับเนาะก็จะไปที่นะครับ5916 569นะครับ569ตัวที่ชนนะครับตัวที่มาน้ำกันได้นะครับอันนี้คือเลขไม่มาด้วยกันนะครับเลขไม่มาด้วยกันนี่ครับเลขไม่มาด้วยกัน นะครับเอามาแยกนะครับแยกเลขไม่มาด้วยกันนะครับเนาะก็สิได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะ หลัก10นี้ได้ไปที่569นะครับ569นะครับ หลักหน่วยนี้จะได้ไปที่ตัวนี้อันนี้เอาเทียบชนหลักหน่วยแล้วนะครับ เทียบชนหลักหน่วยไม่ได้ขา91นะครับเอา6มาใส่นะครับ เอา6มาใส่ นะครับที่ได้เป็นที่ตัวนี้ถ้าเขาจะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งมันก็สิเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ในตัวนี้มันจะชนไปที่ตัวนี้นะครับ016นะครับ01นะครับ 016นะครับตัวนี้นะครับ016เนาะนะครับผมมันสิส้นกันไปที่2 3ตัวนี้ครับ อันนี้คือหลักหน่วยที่เขาจับมานะครับเนาะหลักหน่วยนะครับเพราะว่ามันชนมานะครับชนมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชนมาก็คือตัวที่เป็น0125เนี่ยครับเนาะนะครับ0125นะเพราะว่าตัวที่เหลือจาก หลัก10แล้วนะครับเนาะ0125นะครับเนาะนะครับเอามาเทียบซ้อนกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันแยกออกมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับแยกออกมาแล้วเราได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆไปแล้วล่ะในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับผมแต่ห้องจับออกมาเป็นตัวนี้ถ้าเด่นไปที่เลข6นะครับมันก็จะเด่นไปที่เลข6นี่ครับ6นะครับเด่นไปที่เลข6นะครับเพื่อนๆเด่นไปที่เลข6ตัวนี้ นะครับ เพราะมันเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่มันจะมีเลขเป็นตัวเดียวนี่นะครับสำหรับตัวที่เป็นเลขอยู่ในนี่นะครับก็คือเลขมาครบ2ตัวบนคือตัวนี้นะครับ นะครับเนาะนะครับผม แต่ว่าเลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นที่เราจับมานี่นะครับเราจับมาก็จะเป็น เลข6นะครับ เพราะว่าเทียบชนนี่ครับ1 2 3 4 5นะครับ5สูตรนี้มีเลข6นะครับมีเลข6อยู่ทั้งหมด4สูตรนะครับ มีทั้งหมดอยู่ทั้ง4สูตรเลยเลข6นะครับ เลข6มีทั้ง4สูตรเลยก็นี้มี6นะครับมี6มี6มี6เลขอยู่นี่นะครับเนาะเลข5สูตรนี้มีโอกาสมาได้ถึง3ตัวบนนะครับมาเพราะว่ามันเข่า3หลักนะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะบ่หลุดจักงวดเลยเนี่ยครับเนาะ5สูตรนี้บ่หลุดจักงวดเลยแต่ว่ามันเข่า3หลักนะครับมันเข้า110หน่วยนะครับตัวนี้ถ้าเขาจับตัวเด่นนะครับมันจะมีเลข6อยู่ทั้งหมด3ตัวก็จับไปที่เลข6นะครับเดี๋ยววันนี้เลข6ตัวนี้มันไปชนเลขคู่คี่นะครับคู่คี่มันเป็นเลขคู่ในหลัก10หลัก10บนมันเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นเลข6ตัวนี้มันก็เลยไปอยู่ที่เลขคู่นะครับก็คือเลข6นะครับ เลข6ตัวนี้ไปที่เลขคู่นะครับ เลข6ตัวนี้มันไปชนคู่คี่นั่นเองนะครับเนาะนะครับหรือคู่คี่ของเราจะพาพังหรือไม่นะครับเนาะไม่มีปัญหาหน้านะครับเนาะนะครับสำหรับหลักร้อยเฮาก็ได้ไปที่เลขเก้านะครับตัวนี้ได้ไปที่เลข6นะครับ อันนี้เด่น10หน่วยนะครับเด่น10หน่วยได้ไปที่เลข6นะครับ เด่น10หน่วยนะครับเนาะมันไปได้ทั้ง2หลักเด่น10หน่วยคือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับแล้วบานที่นี่เฮาสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะในเหตุผลที่ว่าหลักหน่วยนั้นนะครับหลักหน่วยที่เฮาจับมานะครับ นี่คือหลักหน่วยตัวสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะ4 6 7 8 0 1เอามาเทียบใช้กับตัวนี้นะครับมาครบ2ตัวบน4 6 7 8 0 1มันจะมี6 8 0 1มี6 0 1นะครับ601นะครับมันจะได้601ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นี่คือ601ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้601นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆมันจะได้เลขอยู่3กลุ่ม นะครับอันนี้คือหลักร้อยนะครับนี่คือหลักร้อย นะครับอันนี้10หน่วยอันนี้เฉพาะหน่วย นี่ครับอันนี้เฉพาะหน่วยอันนี้ร้อยนะครับ อันนี้ร้อยอันนี้10อันนี้หน่วย อันนี้ก็10หน่วย ไปได้ทั้ง2หลักเพราะมันเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นนะครับถ้าเขาจับแล้วมันจะ966นะครับเนาะ966 960 961นะครับเนาะนะครับผม นะครับถ้าจับตามตัวเด่นนะครับเนาะมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ จะได้3คู่นี้นะครับจะได้3คู่ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้คือเป็นเลขเด่นบนก็คือได้6นะครับได้6หลักหน่วยเนี่ยมันสิส้น3ตัวคือ601ครับ601นะครับตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชนในหลักหน่วย นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะสำหรับหลักร้อยนะครับเนาะ สำหรับหลักร้อยนี่ได้9ตัวเดียวนะครับจับมาแล้วนะครับจับแบบนี้เลยนะครับเนาะ จับออกมาแล้วอันนี้เป็นเลขมาครบ3ตัวบนนะครับมันจะมาหลักร้อยนะครับเนาะมันจะมาหลักร้อยทุกงวดใน4สูตรนี่นะครับเนาะ นี่ครับหลักร้อยมาทุกงวดมีหลุดอยู่2งวดนี่นะครับเนาะ มีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เดินต่อมาหลายงวดแล้วนะครับแล้วก็จับออกมาแล้วนะครับเนาะก็ที่ได้ไปที่8กับ9นะครับ9นี่นะครับเนาะ นะครับ9นี้ก็มาชนนะครับเนาะมาชนในสูตรหลักนะครับมาชนในสูตรหลัก ในตัวนี้นะครับ ในสูตรหลักของเราตัวนี้อันตัวนี้นะครับก็เป็นเลขมาครบ2ตัวบนเช่นเดียวกันนะครับเอามาเทียบเรามีเลข9นะครับที่ชนนะชนเลข9นะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อยนะครับหลักร้อยไปที่เลข9เลยนะครับหลักร้อยไปที่เลข9นะครับมาจับหลักร้อยเดียวนะครับผมเฮาจังคอยมาเบิ่ง จับคู่2 3ตัวบนนะครับเนาะเฮากับเสี่ยวแต้มร่วม3ตัวบนมาเทียบนะครับมาเทียบนะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือหลักร้อยได้ไปที่เลข9ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับเลขตัวนี้เนาะนะครับหลักร้อยไปที่เลข9นะครับ ร้อยบน นะครับเนาะร้อยบนตัวนี้นะครับ ได้เลข9นะครับร้อยบน9ตัวเดียว นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับ3ตัวบนนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยวเวลามันสิบ่พอนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะค่อยมาเอา3ตัวบนตรงนะครับชุดเต็มเลยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเลข9เป็นหลักร้อยตัวเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้อยจะไปเพียงจำนี้นะครับเนาะคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับ3ตัวบนนะครับเนาะแล้วก็แต้มร่วมมาใส่นะครับเนาะนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีนะครับผมหลักร้อยได้ไปที่เลข9ตัวเดียวนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เอาไปเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ